อ่าสวัสดีค่ะ Ruey เองนะคะ วันนี้ Ruey จะมาเล่นเกมตามนี้เลยค่ะที่หน้าปกให้ อ่า เกมที่ Ruey เล่นนะคะ คือการจับตัวปลอมหรือที่เราเรียกกันว่า Doppelganger นะคะ Doppelganger คืออะไร Doppelganger ก็คือคล้ายๆกับปีศาจบางอย่างนะคะที่ copy ร่างของเรานะคะ แต่ว่า Doppelganger จะ copy ไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ อ่า เราทำความรู้จักกับเกมนี้นะคะ เกมนี้คือการจับตัวปลอมและปล่อยผู้เล่นที่เกิดไม่ใช่ปล่อยผู้เล่น ปล่อย เอ็น พี ซี ที่แท้จริงเข้าไปนะคะ เราจะทำงานเป็นนักพนักงานนะคะ พนักงานเฝ้านะคะ เป็นเหมือนเสมือนยามนะคะ จะทำหน้าที่แยกแยะระหว่างคนจริงกับ Doppelganger นะคะ อ่า เราจะไปลองเล่นกันเลยนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ ก็จะพบหน่วย ดี ดี ๆ ก่อนนะคะ อ่า ไปไป <gasps> โอ้ my god แขนเธอเป็นอะไรอ่ะ โอ้พระเจ้า ฉันว่ามันไม่ใช่นะ ออกไปตายซะ อีแก่ อ่า รีบรีบรับสิหน่วยดีดีๆ อ่า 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 หน่วยดีก็มาแล้วนะคะ ก็ ก็อึ้งไปนะคะที่พบ Doppelganger แรกๆเลยนะคะ โอ้ แอบตกใจนะเนี่ย ตกใจแบบใด ฮ่าฮ่า
อ่าฮะ เอ่อ คลิปเต็มของ Ruey จะออกเร็วๆนี้นะคะ โปรดติดตามด้วยนะคะ